สวัสดีค่ะ
Hello.
วันนี้เราจะมาดูพ่อใหญ่ทาสีบ้านนะคะ
Hello.
สีมันหลอกค่ะก็เลยมาเก็บงานเองจ้ะ เราเฮ็ดของเราเอง ว่างๆ ไม่มีอะไรทำ นั่งหลายกับเมื่อยกับหาทาสี
Hello.
Again.
Hello.
<laughs> ห่างหายช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีเวลาเฮ็ดคลิปบ่ได้ไปไสจ้า อยู่บ้านเลี้ยงหลาน เอาหลานน้อยมาอยู่นำเลี้ยงหลานก็เลยบ่ได้ไปทางใดมื้อนี้ก็เก็บคลิปในบ้านมาฝากว่าพ่อใหญ่ทาสีบ้านมาให้เบิ่งมันลอกไหมจ้ะสองสามปีแล้วลอกเห็นลอกออกพ่อใหญ่ก็มาเก็บ เก็บเทื่อละน้อยว่างๆบ่มีหยังเฮ็ดก็เลยมาเก็บสีบ้าน คลิปสั้นๆ อันไหนมันหล่อนมัน มันมันหลุดออกเพิ่นก็แกะออกแล้วก็มาทาลงอ่ะอิหยังก็ Be the first time what you you put
Primer.
อ๋อเพิ่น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 ทา primer ก่อน <coughs> เทื่อแรกเอา primer ลงก่อนจักสองสามชั่วโมงพอแห้งแล้วเราค่อยเอาสีมาทับ อีกรอบหนึ่งแห้งดีก็ค่อยทับอีกรอบหนึ่งบ่ต้องจ้างจ้ะเฮ็ดเองค่ะ บ้านหลังนี้เฮ็ดหยังเองบ่ค่อยจ้าง เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งข้างหลังหลายเติบอยู่พ่อใหญ่เฮ็ดเราเราเก็บสีใหม่นี่หลายเติบอยู่อืมข้างหลังก็สิยาวไปอยู่ดอกเพิ่นเก็บเองของเพิ่นอืม ซุปเปอร์สตาร์ทาสีเด้อมื้อนี้ ซุปเปอร์สตาร์บ่ได้ไปเที่ยวมาเก็บสี นอกบ้าน ฮ้อนจ้ะมื้อนี้พี่น้อง อากาศฮ้อน อากาศฮ้อนฮ้อน บ่ได้ทางไหนไปทางไหน เลี้ยงหลานน้อยอยู่บ้าน ก็เลยบรรยากาศ พ่อใหญ่ทาสีมาให้เบิ่ง เป็นคลิปสั้นๆจ้า เอาคลิปสั้นมาฝากด้วยจ้ามื้อนี้ ขอบคุณหลายๆ พี่น้องที่ติดตามนะจ้ะ